จุกกรูสวัสดีครับอัจฉริยะลูกหนัง วันนี้มากับบอลเด่นประจำวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนครับ มาที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษมิดเดิลสโบเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเฮาซิตี้เจ้าบ้านมิดเดิลสโบผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ถ้าดูกันเฉพาะเกมในบ้านอย่างเดียวต้องบอกว่ามิดเดิลสโบเองพวกเขาก็มีสถิติในระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะ แปด เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนเฮาซิตี้ผลงานภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังดูทรงๆอยู่เพราะเกมในลีก สิบ เกมหลังสุดเป็นการชนะ สอง เสมอ หก และแพ้ สอง เกมด้วยกัน และเกมนี้เฮาซิตี้เองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่มองว่าไม่ได้ดูง่ายแน่นอนเพราะเกมนี้พวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมหัวตาราง และถ้าเทียบกันดูจากฟอร์มภาพรวมในลีกช่วงหลังกันดู มองว่าเจ้าบ้านอย่างมิดเดิลสโบที่เกมในลีกช่วงหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพอเก็บชัยมาได้ถึง แปด เกมจากสี่นัดหลังสุดในบ้านนั้น มองว่าพวกเขายังทรงดูดีกว่าทางด้านทีมเยือนที่ยังทรงเอาแน่เอานอนไม่ได้พอสมควรทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านมิดเดิลสโบจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านบดเอาสามแต้มในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้เห็นควรว่าต้องเลือกเชียร์มิดเดิลสโบเหมาะสมกว่า ฟันธงวางมิดเดิลสโบโกอินเตอร์ สนใจทางบอลดีๆแบบนี้ทุกวันฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มบอล วี ไอ พี กว่า ห้า กลุ่มการันตีด้วยสมาชิกกว่า สองถึงสามร้อย คนขึ้นทุกกลุ่ม แอดไลน์มาได้เลยครับ แอท แอล อาร์ สองสอง จุกกรู